ดูดีๆ หาด่วนรับซื้อแบงค์สิบบาทรุ่นนี้ที่มีเขียนด้านล่างแบบนี้ใบละ ห้าพัน บาท ใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ at sign B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรสิบบาทครับเป็นธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองด้านหลังเป็นรูปพระรูปทรงม้าครับอ่าใครที่มีธนบัตรสิบบาทรุ่นนี้ครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับท่านใดมีธนบัตรสิบบาทรุ่นนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับเพราะธนบัตรสิบบาทรุ่นนี้สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆนะครับอ่าใครมีกดหนึ่งกดหัวใจมาครับสวัสดีนะครับพี่เวียงนะฮะสวัสดีพี่อุดมนะครับสวัสดีพี่เอาที่สบายใจนะครับสสวัสดีพี่เวอร์ชั่นนะครับสวัสดีพี่อุนะฮะ ลพบุรีลมแรงครับกรุงเทพยังไม่ได้ออกไปดูเลยพี่อุผมว่ากรุงเทพก็น่าจะครึ้มๆเหมือนกันนะครับเพราะเห็นเมื่อวานครึ้มทั้งวันเลยครับอ่าเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะครับสวัสดีพี่แพทนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอเลยนะเพื่อนๆตามหน้าจอเลยครับแล้วส่งรูปของเพื่อนมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะเพราะไลน์มันเยอะมากๆมันตอบไม่ทันจริงครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนใครแชร์ขอให้รวยนะครับสวัสดีพี่มิตรนะฮะ FC จากไต้หวันนะครับเจอกันทุกเช้าเลยครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะนี่รักกันจริงก็ต้องแชร์ครับแชร์ให้ผมหน่อยแชร์เป็นค่าครูครับผมก็พยายามจะสรรหานะของแปลกๆนะครับของหายากเอามาให้เพื่อนๆดูครับสวัสดีทั้ง หนึ่งพันสามร้อย ท่านครับขอคนละไลค์คนละแชร์ครับไปไปเรามาเริ่มกันดีกว่าครับนี่เพื่อนๆอย่าลืมนะท่านใดนะครับมีเครื่องกระเบื้องแบบนี้นะฮะถ้วยชามแบบนี้เครื่องเงินนะครับนี่ฮะเครื่องเงินแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับถ้าเป็นพวกเครื่องเงินเนี่ยผมให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนแล้วก็พวกเครื่องกระเบื้องแบบนี้นะครับใบหนึ่งเนี่ยสภาพสมบูรณ์สตาร์ทที่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้นะถ้าเกิดของท่านใดนะครับที่ส่งมาแล้วและของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดส่งมาแล้วแล้วผมเปิดอ่านของของท่านยังแสดงว่าแล้วผมไม่ได้ตอบกลับแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคานะครับกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับมาครับมาครับ เราก็มาดูนี่กันดีกว่า อย่าลืมนะครับ ท่านใดครับมีธนบัตรสิบบาทครับ รุ่นนี้ครับ รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ นี่ฮะ ระหว่างรอเพื่อนครับ ผมมีนี่ครับ นี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าตังค์ที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ย ว่าใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้าแบบนี้ครับ ดูตามแบบที่ผมบอกแล้วจะสามารถขายได้เหรียญหนึ่ง สามถึงสี่พัน เหรียญนี้ผมได้ซื้อพี่ท่านหนึ่งมาในราคา สามถึงสี่พัน บาท เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าตังค์ที่เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมเอาแบงค์ออกก่อนเดี๋ยวยับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าตังค์ที่เราใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันครับ เป็นเหรียญที่ทอนมาจากโลตัส ทอนมาจากเซเว่น เอ๊ะ เดี๋ยวนี้เซเว่นมี มี มีนี่มา ทอนมาจากโลตัส ทอนมาจากเซเว่นนะครับ ทอนมาจากค่าน้ำค่าไฟ เพียงแค่เพื่อนๆสังเกตครับ เพียงแค่เพื่อนๆสังเกตตามผม เพื่อนๆก็จะรับเงินพันเงินหมื่นแล้ว ดูตรงนี้นะฮะ ดูให้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ครับ ดูให้เป็นปีตามนี้ฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับ ชัดไหม ดูให้เป็นปีตามนี้ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับ นี่เพื่อนๆดูนะ ใครมีปีนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับ หนึ่งเหรียญ สามถึงสี่พัน บาทครับ อ่า capture ครับ capture ครับ มีราคาเฉพาะปีสองห้าสี่สองและปีสองห้าสี่สี่เท่านั้น ปีอื่นยังไม่มีราคานะครับ capture ครับ capture ครับ อ่า นี่ครับ แบบนี้ขายได้ครับ ใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ หนึ่งเหรียญ สามถึงสี่พัน บาทครับ capture ครับ อ่า เหรียญต่อไปครับ มีอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับ เดี๋ยวหาก่อน เหรียญต่อไปมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับ นี่คือเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงครับ นี่คือเหรียญห้าบาทพญาครุฑครับ เป็นเหรียญพญาครุฑที่เราพบเจอกันได้ทุกวัน ได้พบเจอกันได้เยอะมากๆ ปกติทั่วไปจะมีอยู่เกือบจะทุกบ้าน แต่เหรียญเหรียญนี้ครับ มีลักษณะของความพิเศษคือ มีลักษณะการปั๊มเคลื่อนครับ ลักษณะการปั๊มเคลื่อนแบบไหน อ่ะเพื่อนๆดูครับ นี่เห็นไหมฮะ ลักษณะการปั๊มเคลื่อนมาแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไร เหรียญลักษณะใด ถ้ามีลักษณะการปั๊มเคลื่อนแบบนี้ สามารถขายได้ ฟังดีๆนะครับ สามารถขายได้ หนึ่งสภาพอย่างเงี้ย หนึ่งเหรียญผมรับซื้อนะครับ หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่สภาพสวย ผมรับซื้อนะครับ หนึ่งเหรียญ สองพัน บาทครับ capture ครับ capture ครับ แบบนี้หายากแล้วขายได้จริงครับ capture ครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาสอดแทรกนะ ของหายากอะไรให้กับเพื่อนๆนะครับ ใช้เวลาประมาณสิบกว่านาที เราก็รู้แล้วว่า เฮ้ย ของแบบนี้มันขายได้นะ สวัสดี FC ทั้ง สองพัน ท่านครับ <coughs> ใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ครับ นี่คือเหรียญสิบบาทครับ นี่คือเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญสิบที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ในราคาเหรียญหนึ่งเจ็ดร้อยบาท ใครมีสภาพสวยแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ เจ็ดร้อย แต่ถ้าเกิดตรงนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับ ฟังดีๆนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม เหรียญสิบเหรียญนี้จะพุ่งสูงขึ้นถึงเหรียญละ สามแสน บาท เหรียญละ สามแสน บาทครับ อ่า capture ครับ capture ครับ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ แบบนี้หายากแล้วขายได้ครับ capture ครับ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ อ่านี่ท่านใดอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านเนี่ยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่ตามหน้าจอเลยครับเพื่อนๆรับซื้อทุกอย่างนะนี่ถ้าเกิดเป็นพวกเครื่องกระเบื้องแบบนี้ครับนี่เพื่อนๆดูครับเครื่องกระเบื้องแบบนี้เครื่องกระเบื้องกาน้ำชานะครับเอาเพื่อนๆดูแจกันนะฮะกาน้ำชานะครับเครื่องกระเบื้องนะครับนี่แบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับเป็นชิ้นเป็นชุดเราให้ราคาดีนะครับนี่ฮะถ้วยชามเบญจรงค์ครับนี่ฮะที่ทำจากนี่คือกระปุกเงินถมด้วยทองนะครับแบบนี้ยินดีรับซื้อนะครับให้ราคาทุกท่านที่ยุติธรรมแน่นอนนะครับนี่ฮะจะเป็นเศษก็ได้นะครับจะเป็นใบก็ได้นี่เพื่อนๆดูครับนี่กองอยู่ในตู้นี้ยังไม่ได้ทำงานเลยครับนี่ฮะมีแต่ฝาก็รับมีแต่ตัวก็รับนะครับใครมีนะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องหรือมีญาตินะครับแนะนำมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่ตามหน้าจอเลยจ้ามาครับมาครับมาครับสวัสดีทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วครับขอคนละไลค์คนละแชร์ครับนี่ฮะเพื่อนๆใครมีพระเครื่องครับถ้าเป็นพระเครื่องแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับอันนี้เป็นพระเครื่องที่ทำจากทองคำแท้ที่ผมบอกเพื่อนๆครับว่า พระทองคำผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองครับผมยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนครับใครมีพระทองคำพระที่ไม่ได้เลี่ยมทองผมยินดีรับซื้อนะครับนี่สามารถเดินทางมาได้ถึงที่ร้านนะนี่ครับพระธรรมดานี่ครับแบบนี้ผมก็รับซื้อนะพระที่เป็นพระเลี่ยมทองแบบนี้ครับ อันนี้คือพระเลี่ยมทองครับอันนี้คือพระเก่าพระกุนะครับผมยินดีรับซื้อนะฮะให้ราคาเนี่ยยุติธรรมแน่นอนครับใครมีนะครับยินดีรับซื้อครับนี่ฮะตามรูปเลยจ้านี่คือพระแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับนี่ก็คือพระสมเด็จครับ นี่คือพระสมเด็จครับพระสมเด็จหนึ่งร้อยปีวัดระฆังครับแบบนี้สภาพสวยพิมพ์นิยมนะครับองค์หนึ่งหลักหมื่นนะใครมีนะครับสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านครับมาครับมาครับเรามาดูธนบัตรสิบบาทกันดีกว่าเรามาดูธนบัตรสิบบาทกันดีกว่าครับนี่คือธนบัตรสิบบาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองครับท่านใดครับมีธนบัตรสิบบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ ท่านใดมีธนบัตรสิบบาทแบบนี้อยู่ที่บ้านรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับมี FC ท่านหนึ่งพิมพ์มาบอกว่าโอ้ยไม่เห็นอ่านไลน์เลยส่งมาตั้งแต่เดือนมกราแล้วมกรานี่มันกี่เดือนแล้ว พี่ครับกราบขออภัยครับพี่ส่งมาตั้งแต่มกราเนี่ยไลน์ของพี่ลงมาอยู่ไหนแล้วไม่รู้ไม่ต้องส่งมกราหรอกครับถ้าใครที่ส่งมาแล้วสองวันวันหนึ่งเนี่ยแล้วผมไม่ได้เปิดอ่านแสดงว่าไลน์ของท่านเนี่ยมันโดนทับรบกวนส่งเข้ามาใหม่นะส่งเข้ามาใหม่วันเดียวก็รู้แล้วไม่ต้องรอมันถึงสิบเอ็ดเดือนครับโอ้โหกราบขอบพระคุณ FC จากใจเลยครับท่านใดครับ FC ท่านใดที่มีธนบัตรสิบบาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้านครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับ มาครับ นี่คือธนบัตรสิบบาท มีใบหนึ่งที่ผมรับซื้อใบหนึ่งห้าพันบาทครับ ใครมีนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะมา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 เรามาดูนี่กันดีกว่านี่คือธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองด้านหลังเป็นแบบนี้ครับด้านหลังเป็นรูปพระรูปทรงมาครับเป็นธนบัตรที่เราพบเจอกันได้ในชีวิตประจำวันในสมัยก่อนยอดพิมพ์เป็นหลายสิบล้านใบครับยอดพิมพ์มีหลายสิบล้านใบครับแต่วันนี้ฮะผมมีธนบัตรใบนี้มาให้เพื่อนๆดูครับสังเกตง่ายๆวิธีสังเกตง่ายๆธนบัตรจะมีตัวหนังสืออยู่ที่ด้านล่าง ธนบัตรนี่นะครับจะมีตัวหนังสืออยู่ที่ด้านล่างและเป็นสีดำฟังดีนะครับแบงค์สิบรุ่นนี้มีเขียนที่ด้านล่างสองสีเพื่อนๆดูนะครับท่านใดมีแบงค์สิบนะครับดูตามนี้นะผมเชื่อเพื่อนๆเนี่ยที่จะเยอะเนี่ยจะมีแบบใบบนใบบนจะเขียนว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังครับหนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังวันที่สิบสี่เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบแปดแบบนี้ยังไม่แพงฟังดีๆนะครับแบบนี้ยังไม่แพงแต่ถ้าเกิดของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้ครับ นี่คือธนบัตรสิบบาทที่ระลึกรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองครับตรงนี้จะมีเขียนว่า specimen ครับ specimen นี่คือย่อมาจากคำว่า proof หรือตัวอย่างนั่นเองตรงตัวหนังสือด้านล่างจะเขียนว่าการประชุมสภาผู้ว่าการธนาคารโลกและกองทุนเงินตราระหว่างประเทศประจำปีสองห้าสามสี่ใครที่มีธนบัตรแล้วมีตัวหนังสือสีดำด้านล่างฟังดีๆนะครับสีแดงไม่มีราคามีราคาเฉพาะสีดำนะครับฟังดีๆนะสีแดงเนี่ยยังไม่มีราคานะครับมีราคาเฉพาะตัวหนังสือสีดำนะครับจะเขียนว่าการประชุมสภาผู้ว่าธนาคารโลกและกองทุนเงินระหว่างประเทศประจำปีสองห้าสามสี่ตัวเลขเพื่อนๆดูนะครับตัวเลขจะเป็นแบบนี้ ศูนย์ เอ ศูนย์ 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 แบบนี้ครับนะตรงนี้จะเขียนว่า specimen ใครมีธนบัตรสิบบาทแล้วเป็นแบบนี้นะครับอย่านำไปอย่านำไปใช้อย่านำไปขายแบบถูกๆผมรับซื้อใบหนึ่งห้าพันบาทครับนี่มีลายน้ำแบบปกติครับใครมีธนบัตรสิบบาทแบบนี้ดูตามแบบที่ผมบอกครับ ดูตามแบบที่ผมบอกครับดูตรงนี้ฮะดูที่ด้านใต้ครับจะมีเขียนว่าการประชุมสภาผู้แทนธนาคารโลกและกองทุนเงินตราระหว่างประเทศใครมีแบบนี้ครับผมยินดีรับซื้อใบหนึ่งห้าพันบาทแต่ถ้าเป็นตัวหนังสือสีแดงแบบนี้ ยังไม่มีราคานะครับนี่ย้ำหลายรอบแล้วนะผมกลัวเดี๋ยวเพื่อนๆ FC ของผมทั้ง สามพัน กว่าท่านเนี่ยจะเข้าใจผิดครับจะเข้าใจผิดครับดูนะใครที่มีตัวหนังสือสีแดงยังไม่มีราคานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวหนังสือสีดำแบบนี้ผมรับซื้อครับหนึ่งใบ ห้าพัน บาทครับ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ capture ครับ หายากและขายได้จริงครับ capture ครับ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ มาครับ นี่คือธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองพระรูปทรงม้าครับด้านหลังก็เป็นแบบพระรูปทรงม้าแบบปกติดูที่ด้านใต้อย่างเดียวนะครับดูที่ด้านใต้อย่างเดียวนะถ้ามีเขียนตัวหนังสือสีดำแบบนี้ผมรับซื้อนะครับหนึ่งใบ ห้าพัน บาทครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตรสิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองพระรูปทรงม้าผมเชื่อเพื่อนๆหลายท่านบางคนมีเป็นปึกๆแบบนี้มีเป็นจำนวนเยอะมากๆเพียงแค่ทุกท่านสังเกตนะครับฟังดีๆย้ำนะตัวหนังสือสีแดงด้านใต้ไม่มีราคามีราคาต้องเป็นตัวหนังสือสีดำแบบนี้นะครับย้ำหลายรอบนะกลัวเพื่อนๆ FC จะเข้าใจผิดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง สองพันสี่ร้อย ท่านไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ